สวัสดีค่ะ อีกวันหนึ่งนะคะ วันนี้ก็คือจะไปซื้อของจากร้านไทยนะคะ เขาก็จะมีขายพวกผักผลไม้นะคะของ import ต่างๆที่มาจากไทยเนาะ จะพาไปให้ดูว่ามันมีอะไรบ้างที่ขายนะคะ จริงๆของที่ UK เนี่ยค่อนข้างครบ มีทุกเครื่องปรุงมีทุกอย่างเลย ไปดูราคากันก็ได้ว่ามันแพงไหมเนาะ
เป็นโกดังนะคะ ตามมาเลยปะ
ซอสสำเร็จรูปต่างๆนะคะ ที่นี่มีเยอะมากเลย ตรงนี้ก็จะเป็นกำแพงโลโบนะคะ เครื่องปรุงเยอะมากๆจริง
Any of these?
Just get a small one of these.
Yeah.
ขนมหายากอันนี้ก็ยังมีเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนด้านหน้าของทางร้านนะคะ จริงๆข้างในยังมีอีกเป็นโกดังเลย นะคะ เดี๋ยวค่อยตามไปดูเนาะ ส่วนอันนี้ไม่ว่าจะเป็นพันท้ายนะคะ หรือว่าเด็กสมบูรณ์อันนี้มีหมดเลย
แป้งนะคะ
ส่วนด้านนี้จะเป็นของแห้งนะคะ ที่มาจากมาเลเกาหลีญี่ปุ่นนะคะ ตรงนี้จะมีหมดเลย
แบบนี้ก็มี
ข้างในโกดังนะคะ ใหญ่มากจริง มีครบทุกอย่าง
พร้อมเนอะ
ตามมานะ
Sorry เต้าหู้นะคะ นี่เป็นห้องเย็นเนอะ ผักผลไม้อยู่ข้างในนะคะ นะเยอะเลยอะ
วันที่ผักผลไม้จะเข้าจริงๆนะคะ ก็คือทุกวันอังคารเลยที่จะ import มาจากไทยเนาะ นะเรามาถึงวันนี้จริงๆแล้วเป็นวันอาทิตย์ที่ถ่ายอยู่นะคะของมันก็เลยร่อยหรอนิดนึงแต่ว่าก็ยังมีครบอยู่
รากผักชีนะคะ ราคา2ปอนด์54ผักบุ้งสวยไหม3ปอนด์เนาะ3ปอนด์20นะคะ สวยมากเลยอะตรงนี้ก็จะเป็นพวกโซนของแห้งนะคะ พวกปลาแห้งอะไรเงี้ย คุณดูของเกาหลี
ไตปลาแห้งนะคะ3ปอนด์49นะคะ เวลาอยากกินแกงไตปลาก็จะมาที่นี่แหละ
มาม่า Is there anything you want today?
No.
No?
No. Holmes. I think Holmes.
Really? Can't be.
Oh no, it's this one.
Would you like any gyoza?
Oh, could do.
จับเจนะคะ เอาอะไรอีกอะ เลือกไม่ถูกเลยนะคะ ของกินเยอะมากเลยอะ ผักกาดดองเค็ม ว้าว
หม้อไหซึ้งนะคะ ที่นึ่งข้าวเหนียวอะไรอย่างนี้มีหมดเลย กลับมาที่โซนญี่ปุ่นเกาหลีกันอีกรอบนึงนะคะ เพราะว่าตอนแรกมันมีคนอยู่เนาะเราก็เลยรอให้เขาออกมาก่อน
เครื่องปรุงนะคะตรงนี้ ซินนามอน นะคะ โอ้โห ตะเกียบนะคะ เยอะมากเลยอ่ะ 2 ปอนด์ 69
ถึงบ้านแล้วเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้เราสองคนก็หิวนิดนึงเนอะเพราะว่ามันบ่าย 3กว่าๆแล้วนะคะ ก็จะทำนะคะซื้อของที่ซื้อมาเนอะ ก็คือจะกิน จับเชกันนะคะ ทอดเกี๊ยวซ่าแล้วก็เดี๋ยวจะนึ่ง อันนี้นะคะเป็นถั่วแระญี่ปุ่นเนาะ ก็เป็น 3 ยี่ห้อนี้นะคะ ที่ซื้อมาแล้วก็จะกินกัน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะมาดูกันไหมมาดู น่ากินไหมอ่ะ นะคะ ทอด ให้กรอบเลยเนอะแล้วก็จับเชนะคะ กิมจิ แล้วก็ถั่ว เนอะถั่วแระญี่ปุ่นนะคะ ตาดา ถ้ายังไงก็ขอตัวไปกินข้าวก่อนเนอะนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณนะคะที่ดู มีโบนัสนะคะ จริงๆแล้วก่อนหน้านี้ที่จะมาร้านไทยเนี่ยเราไป ซื้อของที่ฟาร์มก่อนนะคะ ก่อนที่จะมาที่นี่ก็เลยแถม พวกคลิปวิดีโออย่างนี้ให้ดูเนอะ
This look really nice. Satsuma. Yeah?
No. I got the ground and if you could then. Otherwise
แค่นี้นะคะ ลากันไปก่อนค่ะ